นี่ใส่เสียบผมมีเขา
ลูบหัวแล้วดิ้นแล้ว
เสียใจ
จับหางเลยพ่อ
ยันลูกมันหัวบ่
ลูกเมื่อมันบาอยู่ผมกัน
โอ้ยลูก
โคนโคนโคน โคน
โอ้ย มานี่มานี่มานี่
มามายิ้มยาวเลยเรื่องใจเศร้า
หญ้าเจียวอ่ะ
โคนโคนมันจะกินคุยซุ่มน้องเขาตัวอะไรไว้เนี่ยพ่อตัว
พ่อจับไปดี
เออ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
เอา จบจบงาม
ลูบหลังไว้พ่อลูบหลังช่วยกัน
งามเลย แค่เรามันเย็น จริงเลยนะ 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 จริงจริงอย่าจริงจริงพอเจ้าลูกงามให้ ลูกสวมงามให้ ลูกสวมงาม สวมงามตัว โอ้จบจบงามงาม ในน้ำย้ำนี่ก็เพิ่งจ้างลูกมัน ลูกผมมันพันให้ลูกงามตัว
ลูบไปพ่อลูบไปเขาแล้ว
ลูกงามลูกจะจริงลูกไปเอ้ยไป ไป ไปเอ้ย ไป ไปเอ้ย เอาลูกไป เอาลูกงามไปเอ้ย ไป ไปไป ไป ไปเอ้ย
อือฮึ ไปแล้วอยู่
แล้ว แล้วบอกให้
ครับ
โอ้คืออะไรวะ
เอาน้ำมาอาบน้ำ
อาบน้ำพ่ออาบน้ำ ไปถึงหม่องมันส่งอยู่เด้
โอ้โห โอ้
อาบมือทั้งโลด
อาบเปิดตัวรถ
อาบไปเลย ผูกเสื้อห่มเด้อ
นอนน้ำคนไปหนึ่งของห้องเนี่ย
ครับ
เกี่ยวหญ้าไม่มันกิน
น้ำก็ดีดีก็อย่าฟ้าวนอน
บ่เห็นนอนบ่
จักสองสามมื้อก็ได้ครับอาบเอา
โอ้
อันนี้ภูมิปัญญาไทบ้าน
อ๋ออาบเอา
ครับ
โอ้ย
นักน้ำมันช่วยขึ้น
นะหัวถ่ายรูป ของดีเราต้องโชว์ตั่ว
อืม
ครับผม
มันนี่แหละ เล่นเล่นเจ็บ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 ไปแล้ว
แย่เลย
เรียกไปเงาเงาอยู่
แล้วของตัวนี้ เออมาแล้ว
ยุ่งกับไปยี่แม่
เขาเขียนก็รู้ เออเออ
อืม
เออเออเขียนก็เขียน เออ เออ
นวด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 
เออเออ
เอามันค่าส่วนตัวคุณนี่
เอ๊ะ
แต่งเสื้อข้างหน้าก่อนเดี๋ยวผมสิถอดเหล็กให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันค่าส่วนที่เจ้าไปมัดไว้
โอ้เนี่ย
เนี่ยส่วนตัวนี้
บนมาสอดที่
ไปได้ที่เก้าเจริญละ
เดี๋ยว
เอาบาทเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่งเข้าเขาหอมเด้อผมสิถอดเหล็กให้
เปล่าเลยเปล่า
แต่งเขา
เปล่าเลย
คันถอดแต่มันสิตึงตึงตึงบ่ได้บ่ได้
เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
ก้าวเจริญก้าวเจริญ
เอา
เอาบาท
คำคำคุ้นคุ้นนะอีพ่อเรา
เอาไป ไปบ่บ่บ่ไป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 ออกไปออก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
หน้าได้อเลย
มันหยอกมัน
โง่ลงงงเลยเหล็ก
โอ้ยจน
ออก ออกออก
ดัดเอา
ออกมันเองอย่าอย่า
โอ้มันแข็งแกร่งกว่านี้วะ
แห้งเนาะ
อย่าอย่า อย่ามามามาห่ม
โอ้ตัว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 
ใส่นี่
มาห่มกันมาหน่ะมา มาห่มกันมาหน่ะมา
ครับ
มาห่มกันมา มาห่มพอพาลงไปนะ นะเอาคอกไปนอนนอนนอน
ตีขึ้นให้เฮาได้บ่โง่ๆนี่